สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ DAX หนึ่งสองห้านะครับ ตัวนี้ เข้ามาติดตั้งเป็นชุด กล่องท้ายอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าจะเรียกเป็นปี๊บอลูมิเนียมก็ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำ Black Edition เลยนะครับ เป็นดำทั้งตัวมือจับเอ่อตัวกดเปิดปี๊บทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นี่ ด้านในคันตัวนี้จะขนาดความจุที่ สี่สิบห้า ลิตรนะครับ ใส่หมวกได้ประมาณหนึ่งใบเต็มๆ ด้านในเขาก็จะบุ inner มาให้อยู่แล้วรอบใบทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็ขอบกล่องด้านบนนี่จะเป็นขอบยาง ครอบทับด้านล่างลงมากันน้ำนะครับ เปิดปิดง่าย เพียงเกี่ยวแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ ตัวล่างแนะนำให้ล็อกทิ้งไว้ตลอดนะ ตัวบนเราจะไม่ล็อกก็ได้ ทั้งหูทั้งพลาสติกอะไรนี่ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำหมดเลยนะ แล้วก็เบาะพิงให้ในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามีแหลกท้ายมาแล้ว สามารถติดตั้งกับ เพจของกล่องของปี๊บตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดความจุ สี่สิบห้า ลิตรนะ ดูจากด้านหลังใหญ่อยู่ แต่พอเทียบจากด้านหน้าแล้ว ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ใส่หมวกได้ประมาณหนึ่งใบเต็มๆเลยนะ สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ทางร้านเราก็มีพวกกล่องท้ายปี๊บอลูมิเนียมให้เลือกอีกหลายตัวเลยนะ นี่ดูรอบๆครับ ตัวนี้ขนาดความจุ สี่สิบห้า ลิตรนะ เป็นรุ่นสีดำ Black Edition นะครับ ตัวใหม่ ขอบคุณครับ